ฟังเสียงแล้วก็โอเค เลยว่าส่งรูปให้พ่อดูดูหน่อย นางก็ส่งมาแล้วมีคำพูดพูดหนึ่งที่มันสะกิดใจผมว่า พ่อสิรับหนูบ่นิ้วนิ้วมือหนูบ่ปกติเด้ อ่า ผมก็เลยว่าไหน ส่งมาให้พ่อดู ส่งมาให้พ่อดูก่อน นางก็เลยส่งนางก็เลยส่งรูปนิ้ว ส่งมาปุ๊บพ่อเอ้ยแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาดอกลูกไม่เคยรังเกียจอะไรยังไงแบบไหนไงไงเนี่ยเพราะทุกคนคือมนุษย์ด้วยกันทุกคนหัวใจ และทุกคนที่จะมาร่วมสร้างงาน บนเวทีสาวน้อยด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ก็คิดอยู่ว่า เอ้ย ถ้าเปิดเผยออกไปแล้วสังคมเขาจะรับหนูได้ไหมอย่างนี้ ในใจมันก็เป็นปมค่ะ เพราะว่า หนูหนูเคยถูกหลอกจากเพื่อนด้วยค่ะ แบบโดนกลุ่มเพื่อน
โดนบูลลี่อย่างนี้นะ
แม่ค่ะ แบบไปโรงเรียนแม่ค่ะ มือไม่เหมือนเพื่อนไม่ต้องเล่นกับมันนะ อย่างนี้อย่างนี้ เสียใจกลับบ้านกลับบ้านไปก็ร้องไห้
ให้เขาดังด้วยฝีมือเขาจริงๆให้เขาดังด้วยความสามารถของเขาจริงๆอันนี้มันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ หลายคนท่องคาถาอุ๋งอิงอุ๋งอิงหลายคนสำเร็จขายที่ขายทาง ช่วงนางพีคๆอ่ะ บางคนตั้งใจมาดูหมอลำหรือจะมาขอหวยกับนาง
ขอจับมือหน่อย
เออมือนำโชคมือนำโชคนะ
คุยกับจันนะ ปังนะ
เออปังปังปัง